ใครขอให้กินอาหารสีขาวดำจัดให้แล้วนะครับ Black vs White Food คลิปนี้สนุกมากๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามและก็คอมเมนต์สีที่อยากให้ติดกระทำ challenge กับน้องอีกมาได้เลย บอกเลยคลิปนี้แกล้งกันสุดๆ
ฉันได้แค่สีขาว
อืมอันนี้ยังกระจอยอยู่อืมแบบเนี้ยอ่ะเห็นไหมเนี่ยเธอกลัวทำไมมันเหมือนตัวเธอเลยไม่เอา
กินค่ะ
อืมเดี๋ยวครับคลิปนี้เราจะสลับกันป้อนครับเพื่อความสนุกกดไลค์คลิปนี้และก็ติดตามพวกเราได้นะอย่างที่สำคัญคอมเมนต์กันมาอยากให้เราทำ challenge สีอะไรอีก Hello
สวัสดีค่ะ
เออ white food อาหารสีขาว
Black food อาหารสีดำ
โอ้เผ็ดได้เลยมีอันนี้ด้วยอ่ะ
ชอบเผ็ดๆมากเลยว้าว
มันฝรั่งทอดสีขาว
มันฝรั่งทอดสีดำ
โอ้ อะว้าว
ซองเล็กจัง
หยุดหยุดทำทำอะไรอ่ะ
ก็กินไง
โอ๊ยไม่ได้ทุกคนคลิปนี้เราจะสลับกันป้อนครับเดี๋ยวป้อนให้นะอืมมาอีน้ำลายจะป้อนให้เธอนะอ้าปากเร็วอืมอื
อ่ะ อืมอร่อย
มเป็นไงอร่อยดีจังเลยสีดำ
อืม อืมมาป้อนไอ้ขาวกัน
เออ
หนี อะไรเนี่ย
เออ แบบ
ป้อนแล้ว อร่อย
อ่ะมันเยอะเกินไปอ่ะ ว้าว โอ้ยมันเผ็ดมากแน่เลยอ่ะ
อืม
ร้อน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  ว้าวร้อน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 อุ้ยระวังหยดนะสีดำ
อืมนี่มันไม่เห็นจะร้อนจะร้อนเลยเนี่ยใส่ลงไปเลยน่ะ
เออ ว้าว แป๊บซี่ เงอะ
อือหือ
เอ้ยขอโทษ
โค้กสีขาว ไม่ได้ตั้งใจ
อ้าวโอ้โห
ว้าว
โอ้ทานฟอร์เมอร์ว้าว สวยมากปากอ่ากะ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 อืมอ่ากะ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 อื
อ๋อ อ๋อ โอเค
ม
อ๋อโทษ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 
ไอ้เธอเธอหยุดเทบ้างดิโอ้
ขอขอโทษขอโทษขอโทษ
เอา ขนมสีขาว
โอ้ ขนมสีดำ
อ่ะ อ่ะโอ้โอ้โอ้ แค่กูไปแตะ อะไรวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยได้ละอุ้ยฉันสีขาว <laughs> ไปไปอะไรอะไร
โอ้ยเดี๋ยวร่วง
ป้อนให้ดำอืมอ้าว
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ขนมซองสีดำ เออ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 
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
อ๋อ
ป้อนสีขาว
ฮะไม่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 สีสีสีดำสิ
สีดำได้ไงอ่ะ
นี่ไง ดำแล้ว โอ้โอ้ เป็น เป็นยังไงกิ๊กเอ๊ะ เอาเอาอีกนิดนึงสีดำ แล้วเรากินสีขาวป้อนสิ บ้าสี บ้าพี่กินสีขาวพี่ต้องกัดอันนี้ไม่ได้กินดำข้างในอีหนู
ขอโทษ อ๋อ อ๋ออ๋อ
อืม จืดมากเลยค่ะ
จ้าจ้า
อู้ สีดำป้อนสีดำอู้
อืมอร่อย
ว้าวอีกนิดเดียวกินได้แค่สีดำนะอยากกินสีขาวอ้าเรียบร้อยดารา
กินได้แค่สีขาว
อืมอันนี้ยังก็ต่อยอยู่อืม
เนี่ยกินสี กินไปแล้วอ่ะ
คุณ ขาย
กว่าจะสุกน่าเบื่อ
สุกแล้วว้าวอุ้ยทำไมมันสีแดงเงี้ยอุ้ยทุกคนใครเคยกินบ้างอันนี้มันแดงเหรออู้ไอเผ็ดแน่เลยอ้า
เนี่ย
โอ้
ไม่ไหลตรงรูไหลตรงอื่น
อ่า
จ้าดา
โอ้
ไว้ไว้ไว้
จิตจิตอีวัด อะไรอ่ะ
sorry sorry sorry
อืม เผ็ดตายเลย อืม
อ่า
โอ
อื้ ม
เป็นไร
โคตรแข็ง
ป๊อกป๊อกเป็นไง
อืม แข็งกึ่งๆเลย
อืม
เนื้อ
เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ให้คนกินเหรอ
อือฮึ
อืมร้อน อืมอืมอืม ไว้ไว้ ไอ้ไอ้ ไม่
อ่ะแล้วมาใส่ให้เราทำไมเนี่ย
ก็สีดำ
อ๋อ
มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยเหรอ ใช่เหรอวะ
หัว หัว ตัวอะไรอ่ะ
เอออันนี้กูกลัวเหรอนี่ไง ที่มันออกมาจากชักโครกอะเธอลองทำ
ใครสร้างสรรค์
หน้าแบบเศร้าๆลึกลับงี้สิแบบเนี้ยอ่ะเห็นไหมเนี่ยเธอกลัวทำไมมันเหมือนตัวเธอเลย
มันไม่เหมือน
เหมือนเปรียบเลย
ติยังเหมือนกว่า อืม
ทูน่า
ทูน่า
เมื่อเราให้ลิงชิมแปนซีหรือลิงสม ในทำการเปิดกระป๋องครั้งแรกนะครับระวังมือนะครับระวังหน้าฉันด้วยครับ
ไม่ออกค่ะมันเหนียวอะไรไม่รู้
โอ้ยเกิดมาพ่อแม่ให้กินแต่ไข่ทอดหรือยังไงเปิดกระป๋องไม่เป็นนะฮะปลากระป๋องไม่เคยกินไหม
ขอบคุณค่ะ อืม ไม่พอแล้วเนี่ย
อ้าว โอ้หมดไหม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  หมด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 หน้า
ไม่เหลือแล้ว
หน้าหมด อืมเป็นไงเป็นไงบ้าง
อืมไม่เข้า
อืม อะไรนะแซบเหรอแซบหน้าแซบล้างก่อนล้างก่อนเออเป็นไงบ้าง
สดชื่นมาก
โอ้หายแสบยังเออดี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 
อืม อืม
ของเราเผ็ดได้เลยอ่ะ ทำไรว้าย เขางอชมได้โอ้ฮะฮะทำไมแล้วใช่อะไรว้า บอไม่ ไม่ไม่เอา
กินค่ะ
อืมเดี๋ยวเผ็ดอืมเฮ้ย
กินเข้าไปค่ะ
โอ้โห โห หมดแล้วมันคือพริกพริกกินกัดพริกเนี่ย
อย่าเพิ่งพูด <laughs> กินกันไปก่อน
อืมมันเหมือนกับ มันอ๋อ อ๋อ มันเหมือนกัดพริกป้อนโบอืม นี่มีแยมด้วยว้า
ว้าว
ว อ่ะ มากะก่อนเหรอ
ไม่กินอย่างนั้นเลย
อ๋อ
อู้
อืม
อู้ความสามารถพิเศษ อี อี
แต่ได้กินเนาะนิดนึง
อ๋ออร่อย
คุกกี
คุก้กี้
อ่า ว้าว เอาปากไว้ อืมอร่อย
โอ้
โอ้เป็นคุกกี้กรอบ
อืม โอ้
เออ เหมือนไม่บาดปากเหรอ
ไม่รู้
อ๋ออ๋อ
พอดีเลยว้าว
เออ เออ เปล่าคนนี้ต้องป้อน ใครเรียกไดโนเสาร์
นึกนึกว่าไข่ไดโนเสาร์
โอ้ตายแล้วเบอร์ละ เอาไว้หมดเลย <laughs> มันไปยันด้วย เป็นหม้อเป็นหม้อทุกคน
อ๋อ
แล้วก็เทียนแตกไปแล้วอ่ะกินไม่ได้ถ้าเทียนแตกทิ้ง อื
ว้าว
ม อาปากอมไว้ดุ๊บอู้
Sorry ค่ะ
ไม่มันลวงไปแล้ว
อ๋อ
เออ ไอ้บ้าอยากอ้าวว้ายมา
อ่ะ เรียบร้อยค่ะ อร่อย
อืมมาข้างหลัง
ไม่มีนะรสซีแล้วมันไม่มี
เออมัน ของโบบ๊วยคืนชีพ พอเธอหลับก็ส่งบ๊วยให้เธอกิน พอเธอกินจะตื่นมารักฉันบ๊วยเม็ดโตที่ฉันปลูก หันเม็ดออกกินอร่อยถึงใจ
ฮะ
ไม่รู้งงเหมือนกัน
ลูกไหนองุ่น
ฮะฮะลูกไหนองุ่นอะ
ลูกไหนสีม่วงเรียกกันว่าไหนองุ่นเราคัดลูกโตโตอย่าลืมแบ่งกันกิน
อะไรวะเนี่ยความแบบเป็นบ๊วยเนี่ยแหละทุกคนแต่มันชื่อว่าบ๊วยคืนชีพน่าจะเป็นแบบขนมแบบแนวจีนๆหรือเปล่านะ แต่ว่าตัวเม็ดเนี่ยมันก็มีความแบบว่าแบบน่าจะเปรี้ยวๆหวานๆนะครับที่คิดว่า texture เขาจะมีความแข็งๆนะ แล้วก็จะมีเดี๋ยวลองกัดให้ดู อืมมีความอืมอร่อยอุ้ยอุ้ยเอาคืนอร่อยจะได้
อ้าว
เอาชิ้นเดียวพอเอาชิ้นที่ร่วง
ว้าย กิน
ลูกไหนอุ้ยแบบแบบแบบ ว้าวลูกไหนอุ้ยลูกนี้แหละอ่ะ
อ่ะ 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 อ่ะ
ไม่
มันกินเลย
ไม่เป็นไรเรารับได้ อืม อร่อย คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับการกินตามคนกิน คือของของจริง
โอ้โห
ก็ทุกคนนะครับทุกคนของว่า
โอ้ โห
ก็ของว่าก็ก็ก็
โอ้ โห
ก็ก็ ก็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 
โอ้
อืม
โห